วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
HA PLAZA ตอนตบนี้เพื่อเธอ
ไอ้แว่นลุกไปจะเก็บโต๊ะ ออนค่ะ เดี๋ยวพี่มานะ
โอเค
ไอ้แว่น อยู่เฝ้าร้านดีๆนะอย่าไปแอบซนที่ไหนล่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยคนละโทนเสียงเลย คุยกับกูยังก็ลูกเลี้ยง เฮ้ย นี่ถามจริงเหอะ มันกดขี่มาตีฉันขนาดเนี้ยถามจริงฉันมีค่าพอสำหรับเธอไหมปูเป้ฮะ
โอ้อย่าน้อยใจสิที่รัก
เอางี้ลองใจเลยถ้าวันหนึ่งฉันหายไปเนี่ยฉันหายกับทรัพย์สินเงินทองหายเนี่ยเธอจะเลือกตามใคร
เลือกตามแกสิ
รักฉันใช่ไหมล่ะ
เพราะฉันรู้ว่าแกขโมยทองไปแน่แอบซ่อนเงินไว้ไหนเอามาดู
โอ้ยใครจะเอาทองบ้าบอ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องมา
ใจเย็นครับ
โอเคครับอย่าดื้อนะคะ
บอกมันดีกว่าให้มันใจเย็นก่อนตอนเนี้ย ดูมันยิ้ม
ดูแลร้านดีๆนะอย่าแอบเอาเงินไปเปย์หญิงล่ะเข้าใจไหมรู้นะ
ไม่เปย์แล้วเขาใช้เตียง
บ๊ายบายออส
ถามจริงอะเมื่อกี้ไปกระหนุงกระหนิงไปกอดพี่สะใภ้อย่างนั้นอะ แอบมีอะไรกันกับพี่สะใภ้เปล่า ไม่มีเหรอ
5 ครั้ง
5 ครั้งที่ไหน
กระมัง
5 ครั้งในกระมัง ทีหลังกูให้มึงล้างจานด้วยแล้ว อยู่ประจำที่ไปเลย อ้าวพี่อาร์มพี่เนทพี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับการ
โอ้ยลมอะไรหอบมาถึงร้านผมเนี่ย
ลมอะไรจะพัดพี่กูอ้วนขนาดนี้
พี่ยังไม่ได้อำเองเลยนะ
หยอกเล่นครับ
เขาอำเล่น
ละลายพฤติกรรม
ลุงนี้เปลี่ยนเสื้อดีกว่า
ใส่พอดีตัว
พี่กัด
จ๋า
แฟนพี่ไปไหนอ่ะ
โอ้ยตายเลยปวดหัวเลยไมเกรนขึ้นเลย
ไม่เจอ
นี่มาเจอกันนะอย่าเพิ่งพูดเรื่องเมียงุดงิด
ไม่อ่ะ
แม่งชวนแต่ทะเลาะเมื่อกี้พวกมึงทะเลาะกันไปเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รู้ตอนทะเลาะไม่ได้ตั้งชื่อ ไม่มีเวลาว่าง
โอ้ที่หลังตั้งก่อนที่ถามเลยจะได้รู้บ้าง
ปวดหัวพี่เอาเถอะ
พี่นุ้ยหนูสงสัยมานานละทำไมคนโบราณเนี่ยเขาบอกผู้ชายว่าต้องบวชก่อนแต่งอะพี่
ถ้าคนโบราณเขารู้ไง
ว่าอะไร
แต่ถ้าแต่งก่อนบวชเนี่ยมันก็จะบวชตลอดชีวิตเลยไม่มีโอกาสได้ศึกมาหรอกใครไปทนไหวอะมีเมียโอ้โหแรกๆก็ดีอะอยู่ไปปี2 ปีจู้จี้ขี้บนเขาบอกมีเมียดีนั้นไซส์ก็คล้ายแม่ มีเมียแย่ๆอย่ามีแม่มเลยเมีย โบราณเขารู้ไงลูก
ใช่โอ้ยพูดถึงเมียผมนี่ปวดไมเฟรนเหมือนกันนะ
ไมเกรน
เพื่อนเยอะปวดไมเกรนนี่แหละ มันเป็นอะไรลูกผมอยากจะพาไปหาหมอพี่
ทำไม
เหมือนความจำเสื่อม
เอาไปอัลไซเมอร์เหรอ
เวลามันเป็นเมนนะมันไม่เรียกชื่อผมเว้ยพี่
เอาแล้วมันเรียกอะไร
ไม่เรียกชื่ออาร์มไม่เรียกชื่ออาร์มมันเรียกชื่อไอ้เหี้ย
โหแต่แล้วก็เมียมึงความจำเสื่อมเดือนละครั้งอะดิ
โอ้แต่เมียผมนี่ เดินมาคุยผมไม่ได้ต้องคลานมานะ
อุ้ยมันกลัวยังไงดิ
ผมแอบอยู่ใต้เศษน้ำมัน
แล้วพี่อะรู้ไหม
ที่บ้าน อะไรทำไม
คนโสดกับคนมีแฟนแล้วเนี่ยดูไม่ยากนะ
เอายังไงอ่ะ
ยังไงดิอยาก
มันแยกกันยังไงแยกกันไง
ก็คนโสดเนี่ยเวลาคนโสดใช่ปะ สาวๆเดินผ่านเนี่ย
ปึ๊บ
คนโสดก็จะมองหน้ามองเนินมองก้นมองขาอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนมีแฟนมีเมียนะพี่
ยังไง
ก็จะมองรอบๆเมียมองไหม
โอ้มองสุ่มสี่สุ่มห้าไม่
ระแวง
ใช
ได้
่
ต้องเช็คก่อน
อย่างนี้แสดงว่าไม่รู้ผมอะมองทีเดียวผมรู้เลยมันมีผู้หญิงคนนึงเดินมาเนี่ยผมรู้เลยคนนี้มีผัวแล้ว
ยังไง รู้ได้ไงวะ
มันใส่ชุดคลุมท้อง
ท้องโตมาเลย
เหรอ
มันเลยมีผัวแล้ว
โอ้แล้วผู้หญิงซิงกับไม่บริสุทธิ์
ดู การเดินเนี่ยดูรู้เลยถ้าคน
ยังไม่มีผัว
ยังไม่มีผัวนะ
เดินมายังไง
มันจะเดินตรงเข้ามาเลย
ตรงอย่างนี้เลย
มันจะไม่คดขวามันจะไม่คดซ้ายมันเดินตรงเดี่ยวไปถึงที่หมายเลย
โอ้เอาแล้วถ้ามีผัวแล้ว
ถ้ามีผัวแล้วนะมันจะเดินเนี่ยเดินมาก็สะดุดไอ้นั่นชนไอ้นี่ชนเก้าอี้สะดุดล้ม
โอ้โหเป็นอาการอะไร
เขาเรียกอาการเสียศูนย์ นี่แต่ถ้าเป็นเมียพี่มานะสบาย
เป็นไงอะ
ตีลังกาแบบเปียงยางเลยปุ๊บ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 
ไอ้ โอ้ยเขาไม่ได้เล่นยิมนาสติกไอ้ควาย
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เขา เป็นนักร้องลีลา ไม่ใช่ยิมนาสติกลีลาไอ้เวรเนี่ย
แต่เมื่อก่อนเนี่ยแฟนพี่นุ้ยพี่ตั๊กอะผมก็เรียกพี่ตั๊กพี่ตั๊กนี่แหละ
ไม่รู้
ตอนเนี้ย
ทุกวันนี้ผมเรียกแม่ตั๊กแล้ว
นี่ทำไมถึงเรียกแม่ตาเคารพเขา
เคารพ
ผมดูดตรงใครผมเรียกแม่ไปแหละ
จริงเหรอเนี่ย
นมกล่องก็ซื้อมาฝาก
ใช่ครับดูด
ถึงว่าในข้างซ้ายเหลวๆ
อ๋อแล้วมีหนวดติด
แต่โดยรวมแล้วเนทคิดว่าการมีแฟนมันดีไหม
มันก็ดีดิพี่เชื่อเหอะมีเมียมีแฟนมันดีแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ถึงเขาจะขี้ด่าขี้บ่นขี้โมโหอย่างเงี้ยงอแงอย่างเงี้ยอย่าไปว่าเขาเลย
โอ้ยไม่ดีหรอกไม่เอาอะทำผมขายหน้าไม่ชอบ
ใช่
ทำไมอีกอะ
ทำไมกัน
เอ้าเมื่อวานนี่กินเหล้าอยู่กับเพื่อนแท้ๆตามมาด่าถึงวงเหล้า
เอ้ย
ด่าผมไม่ว่าด่าเพื่อนผมอีกเป็นพี่มีทนได้ไหม
ทนไม่ได้
ผมก็บอกเธออย่าด่าเลยอย่าด่าต่อหน้าเพื่อนฉันอายเขาอย่าไปด่ากันที่บ้านมันไม่ยอมมันยังด่าอีกโมโหทำไมผมลุกโดดเตะเลย
เตะก้านคอเมีย
เตะก้านคอเพื่อน
ไปเตะเพื่อนทำไมอ่ะ
เอ้าโชว์มันดิบอกเพื่อนรักๆกูยังเตะแล้วมึงไม่ใครกูจะเตะไม่ได้ แป๊บเดียวมันหยุดด่าเลยพี่
คม
ใช่ไหมนุ้ยเพื่อนรัก
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
เพื่อนพ่อผม
เดี๋ยวเมาก็มาเตะก้านคอกูอีก
นับถือแทน
เฮ้ยแต่ถ้ามีแฟนแล้วมันดีแล้วทำไมเนทไม่มีแฟนกับเขามั่งล่ะ
นั่นน่ะสิพี่เนทอะ
อยากมีมากเลยอะพี่
ทำไมอ่ะ
ก็หาสิ
มันยังหาไม่ได้อะทำไงอะ
เป็นหนวด
ชอบแบบไหนผู้ชายสเปคแบบไหนลูก
มีหนวดมีเขา
ถ้าสเปคคนที่จะมาเป็นแฟนหนูนะ ต้องแบบแบดหน่อยพี่แบบนักเลงเลยอะแบบนักเลงมาเลยอะอย่างเงี้ยเลยอะ
มองเหี้ยอะไรล่ะ
ใช่
มึงด่ากูไหมนะกูพี่มึง
ทำตัวแบด
แบดนี่คือแบบเด็กเลวนะ
เหี้ย ไอ้ไม่ใช่แบดเหมือนบาป
อันนี้ยังเบาไป
อะไรทำไม
แบบนี้ยังเบาไป
ด่าพี่
ยังเบาอีกเหรอ
ใช่
มึงมองหน้ามันต่อยกูไหมนุ้ย
เฮ้ย
ทำไมมึงเก่งแต่ก็กูเนี่ย
ก็อยู่กันสองคน
มึงก็ไม่นักเลงกับคนอื่นแต่ไอเวน
ก็อยู่กันสองคนไง
พี่ชายมึงอะเนี่ย
ได้ไหมพอได้ไหมนักเรียนอย่างเงี้ย
เขาพอได้อยู่พี่แต่เราเป็นพี่เป็นน้องกันอะมันจะเสียพี่เสียน้องอะดิ
ไม่เป็นไร พี่เอาน้อง
รักพี่รักน้อง
รักพี่รักน้อง
เราเป็นพี่น้องกันดีแล้วเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดไงพี่นุ้ย
โอ้โหไม่ต้องมองหน้ากันหรอกหันหลังก็ทำกันได้
เฮ้ยไอ้นี่ก็พูด
จะเอาให้ได้ว่างั้น
เฮ้ยบ้าจี้
ไม่ได้ เออ
ไม่ได้
พวกโอฮาน่าเนี่ยแม่งไว้ใจไม่ได้ทั้งตัว
ใช่
ได้อยู่
แล้วเขาวิจัยแล้วคนมีหนวดโรคจิต
เขาบอกว่าผู้ชายมีเขามีหนวดเนี่ยนะโอ้โหไซส์ทีขี้เยี่ยวแตกเลย
จริงป่ะพี่นุ้ยพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างสิ
ไปข้างบ้านผมหน่อย
ไปทำอะไร
ยายเป็นอัมพฤกษ์ไม่ขี้มา7 วันแล้ว นอนอยู่เตียงลุกไปขี้ไม่ได้พี่ไปไซส์เขาคาเตียงเลย
โอ้ยบอกเขาไปเอายาหมอสั่งมากิน เดี๋ยวท้องกู
เอาไปดื่มกันดีกว่า
ชน
ขาดเหลืออะไรบอกผมแล้วกัน
หาซะอย่าอยู่คนเดียว
กลับมาแล้ว
ครับผม
ดูท่าทางงงๆใช่ไหม ดูท่าทางงงๆใช่ไหม
งงมันมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
โอ้
อย่ามาถามเลยกูยังไม่รู้ เดินมาด้วยกันกูยังไม่รู้
ตามเขามาครับผม
เอ๊ะท่านแยกพักกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนละคน
เหมือนได้เจอใช้
ไม่รู้
โอ้ยนี่
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
อะไรไวะไอ้เตี้ยกูนักเลงเว้ย
เฮ้ย ผมก็มองนี่แหละ พี่ลองแลบลิ้นสิ เฮ้ยก็แฉกเดียวนี่ทำไมเฮียมีสองแฉกวะ
ไอ้สัตว์ด่ากูเหรอ เดี๋ยวแต่เขา ไอ้พวกนี้เราจะจัดการยังไง
ไม่รู้
เอาแล้ว เฮ้ย ส่งไอ้ตัวนี้มาถ่วงเวลา
ไอ้ตอนซ้อมก็ไม่มีใครเนี่ย เยี่ยรายการนี้ชอบเซอร์ไพรส์
มา
บอกเขาด้วยนะโดนก็โดนคนเดียวนะ กูไม่เกี่ยวนะ
ก่อน
เลสแก๊งนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้พวกนี้มันเป็นนักเลงคุมซอย
พวกกูด้วย ไม่ซ่าไม่เก๋า เอาอย่างเดียวเว้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรบกมุ่นทางกามอย่างเดียว
เฮ้ยเพื่อนเป็นไงวะ
เบื่อแล้วขึ้นคาน อยากลองคลานขึ้นเธอว่ะ
โอ้
ยเฮ้ยลุงพูด
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
แต่งตัวหมักหมมเซ็ตผมทำไมวะ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะไอ้พวกไว้หนวดเนี่ยกูเพิ่งกรวดน้ำให้นะ อย่าทำตัวเจ๋งเดี๋ยวได้ร้องเอ๋งเลยแซ่บ
ไม่ชอบเลยคน
อย่างนี้เลยพี่
ไม่ชอบแม่งนะ
สเปค
เฮ้ยบ้าเปล่า
ใช่ชอบ
สเปคอะไรเดี๋ยวได้ลวกเก้าอี้หรอก ดีไหม
ใจสั่นนะพี่
มึงก็ทำผู้หญิงเหมือนนักเลงกระจอก
โอ้โหตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยทางของกูไอ้หนวด
เฮ้ย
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 ไม่แต่หนูชอบนะพี่
จะบ้าเหรอผู้ชายอย่างเงี้ยชอบ
ชอบ
ยังไม่เลิกชอบใช่ไหม เดี๋ยวตบเพื่อนโชว์จะรู้พี่มือหนักแค่ไหน
เฮ้ยเอาอยากเห็น
ว่าเลยใช่
ยังไม่เลิกชอบใช่ไหมเฮ้ยมานี่ดิอะไรใครถ้าไม่เลิกชอบจะโดนอย่างนี้
แบบไหน
เสียดายอ่ะพี่
ทำไม
เบาไปอ่ะไม่แรงอ่ะหนูชอบแบบแรงๆอ่ะ
มันตบแบบรู้กัน
ใช่
ด่าผู้หญิง แข่งเราห้ามด่าผู้หญิงไม่ชอบ ถ้าด่าผู้หญิงออก
ตอนนี้ได้เอาตามอำเภอใจไป
ห้ามด่าผู้หญิง
นี่ก็ไม่ให้กูเตรียมตัวไม่มีอะไร ตบตามอำเภอใจตอนไหนก็ได้ไม่มีอะไรเลย
ทำไมมึงเรื่องมากจังวะ มึงเป็นแค่ลูกน้องระดับลูกพี่เนี่ยมึงดู
เฮ้ย
เจ็บแล้วดังตังไม่เอา
ไงล่ะกูอยากจะถามตัดสูตรใช้ผ้ากี่เมตรมึง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
พี่มันต้องแรงกว่านี้อ่ะพี่ มันต้องแรงกว่านี้มันต้องหนักกว่านี้อ่ะ
อะไรนะ
มันต้องแรงกว่านี้มันต้องหนักกว่านี้
เฮ้ยไอ้นั่นทำละลากคนอื่นมาบ้าง ไอ้สัตว์หวยเนี่ยถ้าเป็นกระท้อนก็แดกได้แล้ว
เฮ้ยมานี่ดิ
อุ้ยไอ้อ้วนโดนแล้ว
ไอ้ลูก
ชอบแบบโหดๆนะพี่
มานี่ดิ
ไอ้ลูก
มันต้องโหดแบบถึงใจไง
ต้องโหดแบบถึงใจเหรอ
ใช่
อย่าเลยพี่สามแซ่บ
แซ่บ
เนส5 คนเนี้ยน้องเลือกใคร ตามใจน้องเลย ดูดิคนไหนโหดสุด
ถ้าพี่คนนี้กล้าตบพี่นุ้ยนะ หนูเป็นผัวเลยพี่
อุ้ย
จริง
เดี๋ยวทำไมต้องเป็นกู
ก็พี่เป็นพี่ใหญ่
เอาพี่เป็นพี่ใหญ่อ่ะถ้าเขากล้าใช่แล้วเขากล้าตบพี่นะ ได้ใจหนูเลย
คุณให้ผมตบใคร
ตบพี่นุ้ยไง
คนอื่นผมกล้าหมดเลยอ่ะ พี่นุ้ยขออนุญาตนะพี่นะ จริงนะ
เฮ้ย
ไอ้ไทย
พี่นุ้ยนะ
ปกติ
เดี๋ยวจะตบไอ้นุ้ยพี่นุ้ยขออนุญาตนะพี่นุ้ยไอสัตว์ตบกูมา4 ฉาก มึงไม่เคยขออนุญาตกูเลยไอ้เหี้ย
คือพี่เวลาเด็กมันตบน้องมันตบเนี่ยพี่ไปหลบไปก้มอย่างงี้ไงมันก็เลยแป๊กต้องโดนบ่อยๆของผมนี่แบบธรรมชาตินะลูก
ครับพี่
แล้วทีเดียวให้ผ่านเลยนะ
ถ้าผมตบนี่
พ่อของลูกเลยเอาเป็นผัวเลยวันนี้เลย
อุ้ย
เรื่องแล้ว
จริง
ไอ้นี่คิดเลยนะเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ยคืนนี้
คืนนี้ไป
ปอหลักสี่จองโต๊ะแล้ว จองโต๊ะแล้วปอหลักสี่
เฮ้ยเขาเพิ่งไป sound check มึงจองโต๊ะแล้วเหรอ
แถวหน้าด้านซ้าย
โอ้โห
บอกจองโต๊ะแล้วเหรอ
ใช่
ไปดูเขาแน่นอนเลยนะ
ใช่
โอ้เจ๋งว่ะ
ไอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยโอ้ยตั้งแต่สมัยมินตราแล้ว
เอ้า
ชอบนักร้อง
โอ้ทับที่
หนักกว่าสามแซ่บขออนุญาต
ชอบนักร้อง
โอ้สามแซ่บเบาไปเลย
สามแซ่บหนักกว่าสามแซ่บ
ทายา
ปอปิ่นเกล้า
มันไม่กล้ากับพี่หรอก
จริงหรือเปล่า
ดู
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เก่งหน้าผากออกแก้ม ไอ้เก่งหน้าผากออกแก้ม
โอ้
ไอ้ไทย
ใครบ้าง
นี่เลยพี่
ผมอยากเป็นพ่อของลูกเขา
โดนใจเลย โดนใจเลย
ไม่เอาเลยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้นะไม่พากูไปนั่งโต๊ะซ้ายมือร่วมกับมึง มึงโดน
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนถือกระเช้าดอกไม้ให้เขา
สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วส่วนเสาร์หน้ามาฮากันต่อกับน้องตุลณัฐนันท์
คือตุ้มเม้งลูกน้องของฉันเอง ฉันน่ะเป็นตัวเจ้ของแก๊งหงเหิน
โอ้ยโชคดีแล้วยังมีเจ๊ที่พูดไทยได้เอางี้เจ๊เขาต้องการอะไรเจ๊ถามเขาแล้วแปลให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
这好吧，这个吃吃切啦，这个吃切吃吃吃吃切，这个切切切切切切。
ตายแล้ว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 